หากอโยธยาพลาดพลั้งเสียที คงไม่อาจพลิกฟื้นคืนคงเอกราชได้อีก เหล่าทหารกล้าอโยธยา จงยอมพลีกายถวายชีวิต พิชิตศึกคราวนี้อย่าได้ย่อท้อ สืบไปภายหน้า ลูกหลานเรา จะได้มีพสุธาได้อาศัย ไทยจะได้สืบสาย สืบชาติ สืบตระกูล มิสูญเผ่าสิ้นพงศ์ ดำรงความเป็นไทย ไปชั่วฟ้าดินมลาย